สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ The Walking Dead: A New Frontier นะครับสำหรับใน part นี้นะครับก็เป็น episode ที่ 2 นะครับ ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า เราอาจจะต้องหนีไปตอนนี้ไปดูให้แน่ใจสิว่าเคทพร้อมที่จะหนีแล้ว โอเค ไว้ใจผมได้เลย อ้าว Clementine ก็มา ฉันคิดว่านายไล่เด็กคนนี้ไปแล้วซะอีก โอ้โห ขนอะไรมาด้วยเนี่ย ก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้านหรือเปล่าเอ่ย ฉันรู้จักพวกมัน มันก่อตั้งเป็นกลุ่มของพวกมันเอง อ๋อ นี่ฉันไม่คิดว่าจะต้องมาที่นี่ซะแล้วเนี่ย แต่มันแย่จังเลย แบทเกอร์เขาบอกว่าเขาถูกนายโจมตีนะ พวกนั้นมายิงเราก่อน นี่ครับพวกนายอะไรยิงก่อน แล้วพวกนายก็ฆ่าหลานสาวของฉันด้วย แถมยังยิงผู้หญิงบาดเจ็บอีก แล้วเพื่อนของเราตั้งเท่าไหร่ที่ต้องตายเพราะนาย โอ้โห แล้วมายิงเราก่อน แกต้องการอะไรวะคำขอโทษงั้นเหรอ ฉันอยากให้เพื่อนฉันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งไงหรอ แต่มันก็ทำไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหม พวกเรามาที่นี่เพื่อที่ให้หมอนั่นมันรับโทษ โอ้โห เอา ต้องขอคุยก่อนนะฮะ เราสามารถคุยกันได้ โอ้ไม่ง่ายขนาดนั้น เฮ้ยที่จริงแล้วนายทั้งขโมยของเราแล้วก็ฆ่าคนของเรานะ ยอมแพ้แล้วลงมาซะเถอะ เอาละเพื่อเป็นการกระตุ้นสักเล็กน้อย ฮะ เอา ฟันซีน เฮ้ยอย่า เฮ้ยทำไมแกไม่บอกฉันวะว่าแกมีตัวประกัน มันต้องไม่เป็นไรที่รักฉันสบายดี แค่ให้สิ่งที่พวกมันต้องการไปก็พอ เอาแล้ว เธอไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ไม่น่าลากเธอเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันไม่ได้อยากทำแต่มันก็จำเป็นต้องทำ เฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้ยโอ้ชีด
Get your ass down here, or I cut off the rest of them.
โห
What the hell are you doing?
แกทำบ้าอะไรวะเนี่ย
Javi, please, man.
ได้โปรดนายลงไปหาพวกเขาเหอะ
Just go with him. You got to.
ไม่งั้นเขา จะฆ่าฟรานซิน
He'll kill Francine.
ไม่มีใครต้องไปไหนทั้งนั้น
Nobody's giving in to them.
พวกเราเปิดฉากยิงเลยไหม
We should start shooting.
No fucking way. He'll kill Francine.
ลงไปดี กว่านะครับ
He might kill her anyway, Conrad.
ไม่งั้นยิงไปนี่ฟ รานซินตายแน่นอนนะครับ
We gotta risk it.
No way. We do not open fire while she's down there.
เรื่อง มันเกิดที่เราเราต้องให้มันจบที่ เรานะฮะ
It's cool. I'm coming out.
โอเค เดี๋ยวฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้
I'm all yours. Thank you.
ขอบคุณมาก ฉันไม่รู้ด้วย นะ
I don't know, man. Me neither.
เอาครับ ลงไป มอบตัว ทำไมไม่ให้มันปล่อยตัวประกันมาก่อน
Good man.
อ้อเด็กดี โอ้โหล็อกตัว
Let's lock him in the truck and get the hell out of here.
จับมันไปขังไว้ ในรถบรรทุก
I don't want to wait that
ไม่ต้องให้มันรอนานขนาดนั้นหรอก เฮ้ย เอาอะไรดิ
Jesus Christ.
มีร้องขอ ชีวิตสู้
Come on!
กลับแล้วก็
I want to see him pay for what he did. We got what we came for, Badger.
ถามมันนะ ครับ
We had a deal. You asked for me to come down, and I did.
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราตกลงกันไว้นี่
Yeah?
โอ้ ตกลงอะไรกันวะ
Well, fuck the deal.
โอ้ย เอ้ย Clementine โอ้โหทำได้เยี่ยม เอาละครับ เฮ้ย จับครีม มา จ้วงเคาะ นี่ โดน ฟรานซีนวิ่ง โอ้ย โดนยิง โอ้ อุตส่าห์ลงมาช่วย ชิบหายนะครับ แล้วมันขนพวกซอมบี้มาทำไม
What the fuck? We don't have the go-ahead! No, fuck you! Fuck the go-ahead!
เอ้ยพวกแกไปเอา รถมาเตรียมตัวพังประตู
Ram the fucking gate!
โอ้โห ไอ้นี่มันเตรียมพร้อมเลยอะ
Jesus Christ!
แย่แล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห หลุดมาเต็มเลย ชิบหายแล้วครับตอนนี้ อะไรเนี่ย ระเบิดควันเหรอ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว กด Q ครับ รัวๆ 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 กด E กด E อีก จิ้มเข้ากลางหัว
Fucking tear gas!
โอ้ นี่มันแก๊สน้ำตา
I have to find Kate Gabe.
เดี๋ยวฉันต้องไปหาเคสกับเกฟ
Can you help us?
นายช่วยเราได้ไหม
Go, man!
โอ้ ได้เดี๋ยวฉันถ่วงเวลา
Hold these assholes off!
พวกนี้ไว้ให้ ไปครับเรา ไม่แสบตาเหรอวะ โห อันนี้อะไรเนี่ย ช่วยมันก่อนครับ ดึงหัวมา นี่ ไปต่อครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย กดคิ้ว จิ้ม จิ้มกับหลังยังจิ้มแม่นนะครับพระเอก นี่เอ้ยนี่ไงเก็บ อย่าไปนี่ กดคิวครับ โอ้ แสบตา เฮ้ยอะไรมาอีกหลบโอ้โห เฉียดนิดเดียว ยิงได้ครับ รัวๆครับรัวๆ
Let's just use this. There's enough room for her.
เอาละไปที่รถกัน โอ้โหฮาวิ ฮาวิ อุ้ยรถมาจากไหนอีกคัน
Head east.
เอ้าเขามุ่งหน้าไปทางตะวันออกนะ โอ้โห The Walking Dead เอ้าแล้วเดี๋ยวนะทำไมมันเพิ่งขึ้นนี่เนี่ย ทำไมมันเพิ่งขึ้นโลโก้อะ Telltale Present ไอ้นี่เหมือนมันเคยขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง อ๋อถ้าผมเดานะครับมันเปิดเรื่องของ episode ที่2มันเพิ่งเปิดเรื่อง episode 2เราต้องขึ้นมาทุกรอบเลยเนี่ย โอ้ยคนในหมู่บ้าน โดนกินหมดเลยครับ ทำไมคนในหมู่บ้านมัน สู้ซอมบี้ไม่ได้อะ โอ้ยนี่ โอ้ episode 2โอ้จบ chapter 1พอดีหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง โอเคครับก็ขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ